ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในส่วนของคลิปนี้เออทุกคนเดี๋ยวก็จะมาทำการเล่นตัวเกม Crazy Rock นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเล่นในกิจกรรมของตัวหีบสมบัตินะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้ ซึ่งนะครับผมเหลือแค่หนึ่งครั้งนะครับ ก็สามารถถอนกันได้เลยนะครับ แต่ว่าจะได้รับเงินเท่าไหร่ หรือว่าได้รับเหรียญเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็รอดูไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็ถ้าผมนะครับทำเสร็จเมื่อไหร่ผมก็จะทำการถอนเงินในส่วนของตัวเหรียญให้เพื่อนดูเช่นกันเลยนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นก็ไปรับกันเลยดีกว่านะครับ ผมได้รับมาจากการเล่นรายวัน ได้มา สามสิบหก ชิ้นนะครับสำหรับเปลือกหอย เออ เดี๋ยวเข้าสู่การเล่นเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะมาทำการสอนเพื่อนเล่นก่อน การเล่นง่ายๆทุกคนเออประมาณนี้นะครับ นี่ให้เราทำการนะครับ ยิงใส่ตัวสีแดงก่อนนะครับ แล้วก็สีฟ้าตามปุ๊บ เอาทุกคนแพ้เฉย เดี๋ยวเราใหม่เราใหม่นะครับ พอดีผมก็ยังงงๆกับด่านนี้อยู่นะครับ ด่านที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็นด่านที่ สามร้อยสิบสอง นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเพื่อนอยู่ด่านที่อะไรกันบ้างแล้วนะครับนี่กดได้เลยปุ๊บ เอ้าทำไมตัวนี้มันเด้งลงครับทุกคน เออ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ น่าจะการเล่นก็ง่ายๆนะครับ แค่เราทำการยิงใส่ตัวกอริลลาหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นหมีภูเขานะครับ อันนี้ไม่มั่นใจเช่นกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็แค่นะครับ ยิงหินนะครับ หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ให้โดนสัตว์ตัวนี้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้เลยสำหรับต่อไปนะครับ ก็ครบแล้วให้เรากดคลิกเข้ามาตรงนี้ทีนะครับนี่พอเรากดคลิกมาแล้วนะครับ ให้เรากดคลิกเข้ามาตรงคำว่าแลกเปลี่ยนปกตินะครับ ตรงนี้หนึ่งทีนะครับ เดี๋ยวเราจะรอลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ว่าจะได้รับเหรียญเท่าไหร่นะครับ เออ กดคลิกเข้ามาตรงคำว่าการแลกเปลี่ยนปกติได้เลยนะครับ กดเลยปุ๊บ กดเฮ้ยทุกคนได้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญนะครับ กดเข้าใจแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้รับเยอะพอสมควรอยู่นะครับ เออ เดี๋ยวก็จะทำการถอนเงินให้เพื่อนดูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือว่าจะทำการถอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ กดคลิกเข้ามาเลย เดี๋ยวกดออกเลยนะครับ นี่ถอนออกทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้หนึ่งทีแล้วก็กดยืนยัน เพียงแค่นี้นะครับ เราก็ทำการถอนเงินเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมสร้างรายได้แอปนี้มาทั้งหมดประมาณ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ในแอปนี้นะครับ หรือว่าในเกมนี้ ซึ่งผมเล่นไปทั้งหมด ประมาณ สิบสอง วัน สิบสาม วันนะครับ ผมสร้างรายได้มาประมาณ สามพัน บาทนะครับ ในตัวเกมนี้นะครับ ผมเริ่มเล่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือน เก้า นะครับ มาถึงตอนนี้นะครับ วันที่ สิบ เดือน สิบ นะครับ ก็ห่างกันประมาณ สิบสอง สิบสาม วันประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะครับ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็ถอนไปล่าสุดนะครับ อีกประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าแอปนี้สามารถหาเงินได้จริงนะครับ คลิปนี้อาจจะต้องขออนุญาตเพื่อนๆขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบฝากเพื่อนๆทำการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในส่วนของช่อง RAMZA ด้วยละกันนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตเพื่อนๆลาไปก่อน สวัสดีครับ